ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากคำอธิษฐาน แต่เกิดจากการลงมือทำด้วยความตั้งใจ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ อยู่กับผมเสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูลูกชายท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนโตครับ ท่านกำลังจะสอนให้ลูกขับรถแมคโครนะครับ ก็ท่านก็ได้ซื้อแมคโครมา ก็เพื่อให้ลูกให้หลานนี่แหละครับ ได้ทำธุรกิจดำเนินกิจการต่อไปนะครับ โอ้ ตอนนี้ฟ้าร้องครับ ฟ้าร้อง น้องเมฆครับ มาดูน้องเมฆ หัดจับครั้งแรกครับ ก็อาจจะเงือกๆงักๆนะครับ ก็ดูกันครับ ผู้ใหญ่นี่ท่านนี้คิดไว้ คิดอนาคตไว้ให้เลยนะครับ คือหาอาชีพหาแนวทางให้ลูกได้ทำตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าลูกชายของท่านก็โตมาขนาดนี้แล้ว ที่ท่านซื้อมาก็ให้ลูกนี่แหละ ก็พยายามต่อไปครับ พยายามต่อไป ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ มุ่งมั่นแล้วทำต่อไป ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับ ยังไงก็ไปถึงความฝันของเรา ตอนนี้ก็อาจจะขับแบบว่ายังไม่รู้ว่าระบบไปยังไงแบบไหนครับ ยังเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสยังไม่ได้เนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆจับบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองครับ รับรองว่าเก่งแน่นอน ถึงแม้บินแทบไม่ไหว แต่ฉันจะพยายามบินต่อไป เพราะหัวใจไม่มีวันยอมแพ้ <laughs> สู้ต่อไปครับ เอ้ใครโทรมานอนี่ เดี๋ยว รับสายอาจารย์ออฟก่อน ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยครับ ให้เวลาน้องเขาหน่อย นี่คือความหวังของพ่อและแม่เลยนะครับ สำหรับน้องเมฆนี่ ความหวังที่ว่าท่านผู้ใหญ่ซื้อรถมานี่ เพื่อจะให้ลูกดูแลบริหาร ปั้นให้เก่ง สอนให้เก่งเลยนะครับ จงทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับน้องเมฆ พ่อแม่ซื้อมาก็เพื่อลูกนะครับ ทำเพื่อลูก
ว่าข้าวโพดมาแต่ไสอีกอะ
ก็เวลาเราขับเราก็จำเอานะครับ ตรงนี้ดันไปข้างหน้าไปแบบไหนซ้ายขวา มันบังคับควบคุมตัวไหน เราก็จำ เราก็ค่อยพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ความพยายามไม่เคย ทำให้ใครพ่ายแพ้ครับ ความท้อแท้ ก็ไม่เคยทำให้ใครชนะ เพราะฉะนั้นก็จงพยายามต่อไป จงสู้ต่อไปครับ เวลาโดนพ่อโดนแม่ด่าก็ ขอให้เก็บไปคิด เก็บไปทำให้มันเก่ง ตอนนี้ฟ้าร้องแล้วครับ อันตราย <laughs> เอ๊ะ แต่ดูเมฆ ทำไมเมฆมันช่างสดใสเหลือเกิน แต่ทำไมมีเสียงฟ้าร้อง เพราะว่าอยู่ข้างหลังผม ท้องฟ้าเริ่มมืดมาแล้วครับ ท้องฟ้าเริ่มมืดมาแล้ว น่าจะ พายุเข้าหรือเปล่า แต่อยู่ข้างหน้านี่มองไปข้างหน้านี่ ท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่ สู้ต่อไป เมฆเอ้ย เอ็งคือความหวัง ของพ่อ <laughs> ที่พ่อแกว่าแกสอน ก็พยายามเก็บไปคิด ทำให้มันดี ทำให้มันเก่ง ให้ท่าน เห็นและท่านอุ่นใจ หรือไม่ถ้าอยากเป็นอยากเก่ง ก็ไปนั่งดู วิชาจากคนที่เขาเก่ง เขาขับแบบไหนเขาเก่ง ไปดู ไปศึกษาเลย ไปขโมยวิชาของเขามา แล้วก็เอามาปฏิบัติกับตัวเอง แล้วเจ้าจะเก่งเองครับ เขาเรียกว่า <laughs> ไปดูวิชาครับ บางคนก็การขับแมคโครอาจจะไม่เหมือนกัน วิชาของแต่ละคนขับไม่เหมือนกัน เราจงไปคัดสรรเอาวิชาดีๆ แล้วก็เอามาเก็บไว้ในตัวเรา เอามาจากหลายสำนักเลยก็ได้ ไปคัดมาเลย เจ้านี้ขุดแบบนี้เข้าท่า เราก็เอาตัวอย่างแบบนี้ ไปดูอีกเจ้าหนึ่ง เจ้านี้โอเค ขุดแบบนี้ work เก็บมาของเจ้านี้มาผสมผสานกับอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็ไปดูอีกเจ้าอื่นเอามาผสมผสานกัน แล้วคุณก็จะเก่ง มีวิชาที่เก่งกล้าเลยทีนี้ ได้วิชาดีๆคัดสรรแต่วิชาดีๆ มาใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้น ก็จงพยายามต่อไปครับ พยายามจับบ่อยๆ เวลาไปดูเขา เขาขับ เราก็ ขอเขาขับบ้าง แม้จะไร้ถ้อยคำและกำลังใจ ก็จงอย่าละทิ้งความพยายาม นะครับผม จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เรา ทำแล้วคิดว่าสำเร็จ จงทำต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเป็น คลิปที่ให้กำลังใจ น้องๆคนไหนที่ กำลังมีความฝันความใฝ่ฝัน อยากจะขับแมคโครอยากจะมีรถ อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง จงอย่าลืมความพยายาม ความพยายามความใฝ่ฝัน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ แล้วคุณก็ จะได้เจอสิ่งที่คุณได้ฝันไว้ จะประสบความสำเร็จต่อไป อีกอย่างนะครับ สำหรับ อยากทำอะไรที่ประสบความสำเร็จดีๆ จงอย่าลืมบุญคุณ พ่อแม่ เลี้ยงดูท่านดีๆเคารพท่านนับถือท่าน มันจะทำให้เรานี่ ทำอะไรก็เจอแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จ การงานอาชีพรุ่งเรืองตลอดไป ผมเชื่อในสิ่งนี้ครับ ผมเชื่อในสิ่งนี้ จงสู้ต่อไป เอา ฝนเหมือนจะตกมาอีกแล้ว เอา ให้ตายสิ วันนี้วันที่10ฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ช่วงนี้ โรคระบาดกำลังเกิดขึ้น โควิด -19 ดูแลกันดีๆ แล้วก็ คำนึงถึง คนที่อยู่รอบข้างเราครอบครัวเรา ตายแล้วผมจะไปหลบฝนตรงไหนเนาะบัดนี้ โอ้ จะพึ่งตกเด้อฝนเอ้ยฝนเอ้ย เอาเอาเอา เออเออ ยกล้อยกล้อเอ้ย หุบแขนมาหุบแขนมา นั่นแหละ เออดึงเข้ามาดึงเข้ามา นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยืด งับปุ้งกีหน่อยงับปุ้งกีนิดหน่อย งับปุ้งกีวางวาง งับปุ้งกีหน่อยวางค่อยๆวางเอองับปุ้งกีไหม วางงับปุ้งกีอีกงับปุ้งกีอีก งับปุ้งกีแล้วก็ค่อยๆดึงดึงเข้ามาแล้วก็งับปุ้งกีแล้วก็เอาพื้น หลังปุ้งกีให้มันเสมอดินแล้วก็ ดึงอาร์มเข้ามาเลยฟวบมันจะได้ดิน โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยกตัวลอยแล้วครับลอยแล้วพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับ พยายามต่อไปพยายามต่อไปน้องเมฆ สู้ๆครับ จำไว้ว่าตัวนี้ มันบังคับตัวไหนตัวไหน ค่อยๆลองครับ ค่อยๆลองเรื่อยๆเดี๋ยวจะเก่งเองครับ เดี๋ยวก็เก่งเอง นี่ พ่อไปบอกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  นี่มานี่เดี๋ยวพ่อสิขับให้เบิ้ง เออเอาไปนั่งข้างหลัง เออ เอา นี่ฝ่าลอง เบิ้งพ่อเบิ้งพ่อนี่พ่อบ่เคยขับมาก่อนดิ แต่ว่าพ่อนี่ น่าจะเก่งกว่าเองแหละ เอา เบิ้งพ่อเด้อนี่ นี่อย่างนี้ ค่อยๆค่อยๆ เราต้องค่อยๆดู control ว่ามันต้นไหนมันดึงมายังไงแบบไหน ดูไว้ลูก ลูกก็ค่อยๆแตะค่อยๆดึง เอาเฮ้ยเดี๋ยวพ่อลืมปิดประตูเอาปิดประตูก่อน นี่ ผู้ใหญ่แกก็ไม่เคยขับนะ แต่มาดูครับว่าแกจะ เงื้องากมากไหม แบบนี้ลูกนี่ นะ เบิ้งพ่อขับเด้อนี่ นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่ามันหงายพุงกีอันนี้ดึงเขา อันนี้ดันดินดันดินเข้าไป เขาต้องลองเบิ้งไหมลูก เขาต้องลองเบิ้งว่าตัวนี้มันควบคุมแบบใดจังใด เขาต้องค่อยๆ ถ้าเขาหัดขับนี่ เขาอย่าดันสุดเขาคงค่อยๆโยกตัวนี้มันจังซี่ ตัวนี้มันจังซี่นี่ เห็นบ่ นี่พ่อก็บ่เคยขับ นี่เห็นบ่ เบิ่ง พ่อก็ค่อยๆเฮ็ด ตัวนี้มันไปจังไดวะพ่อก็อาศัยจำ สู้ต่อไปนะลูก